สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Battle Night ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว RPG จัดทีมต่อสู้นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยมาลง store ไทยเรียบร้อยนะครับ เกมนี้ก็ไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันจะเปิดให้เล่นอยู่บน store นอกนะครับ ผมก็เวลาจะโหลดต้องใช้ APK แต่ว่าอันนี้เนี่ยลง store ไทยเรียบร้อยก็คือโหลดบน store ได้เลยนะครับ Android แล้วก็ iOS เล่นได้ทั้งคู่นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตัวเกมกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูหลักนะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปต่อสู้ได้โดยการกดเข้ามาตรงนี้ครับที่เป็นลูกศรตรงนี้เนี่ย ตัวเกมมันจะสอนอยู่แล้วล่ะนะครับ มากดเข้าไปเลยครับผม นี่มันจะมีด่านนะครับให้เราแบบว่าไปต่อสู้นะครับ คือผ่านไปเรื่อยๆครับ map ที่ 1 2 3 4 5 6 7 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ละด่านก็จะมีของรางวัลให้นะครับ ตามนี้เนาะ ตอนนี้ผมผ่านมาที่ map ที่ 3 แล้วนะครับ มาจัดไปเลยแล้วกันนะครับ กด Battle ครับผม หน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของการจัดทีมลงไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของการจัดทีมลงไปต่อสู้เนี่ย เราจะได้ตัวละครทั้งหมดที่สามารถลงได้เนี่ยทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะ กดติ๊กๆสลับแบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมีตัวละครแค่นี้เนื่องจากว่าผมเอาไปขายแล้วนะครับ ผมเอาไปย่อยมานะครับ ก็มากด confirm เลยแล้วกันนะครับผม นี่จัดไปครับผม Battle มาเลยฮะ ระบบการต่อสู้เนี่ยนะครับ มันจะต่อสู้ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ผมก็เรามีหน้าที่ทำการอัปเกรดตัวละครให้มันเก่งนะครับ สามารถที่จะต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็รับของรางวัลอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่เห็นไหมฮะ ภาพเกมถือว่าสวยทีเดียวนะเป็นเกมแนวสไตล์ cyberpunk นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวปะเนี่ยผม เรียบร้อย เกมนี้มันไม่มีระบบดาวนะครับ ก็คือถึงแม้ว่าตัวละครเราจะตายไปนะครับ ก็ไม่มีผลอะไร ขอให้แค่เราชนะในด่านนั้นๆก็พอนะครับผม นี่เรียบร้อย จัดไปฮะ อันนี้น่าจะชนะนะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเร่งความเร็วนะครับ speed เรียบร้อยครับผมนี่ เห็นไหมฮะ สู้เสร็จแล้วก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ครับ ด้านล่างนะครับผมเนี่ยมันจะมีขึ้นมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ไปอัปเกรดตัวละครนะครับ อันนี้ก็จะเป็น item เอาไว้ให้ตัวละครใส่นะครับ แล้วก็ได้เงินมาด้วยนะ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศการต่อสู้อีกสักรอบหนึ่งนะครับผม ด่านที่2แล้วนะครับ จัดไปฮะ ในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีแบบว่า แบบด่านพิเศษให้เราเข้าไปด้วยนะได้เพชรได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้ามันเปิดมันก็จะมีขึ้นมาให้ในแผนที่เลยนะครับเดี๋ยวเร่งความเร็วก่อน นี่เนี่ยเร่งความเร็วได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวละครเราสู้ไม่ได้แล้วในด่านนั้นๆเราก็ไปทำการอัปเกรดตัวละครแค่นั้นเองครับผม หนักว่ะตายไปแล้ว2โอ้โห เฮ้ยด่านนี้ค่อนข้างหนักเลยเนี่ยโอ้โหตาย3แล้วผมว่าสู้ไม่ได้แน่เลยรอบเนี้ย เอาดิเอาดิเอาดิ มาครับเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่สวยงามครับ จัดไปฮะ เกือบไม่ผ่าน เรียบร้อยครับผมยังดีที่ผ่านนะครับผม นะโอเค ระบบการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นเกมที่เล่นไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ นี่ฮะมีกดรับของรางวัลตรงนี้ได้ด้วยนะกดไปนะครับผมมันจะมีขึ้นมาเรื่อยๆครับเป็นกล่องนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะ ก็ลองสังเกตดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาออกมาด้านหน้าก่อนนะครับทีนี้ตัวละครต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้อย่างที่ผมบอกเนาะก็คือกดติ๊กไปที่ตัวละครครับกดติ๊กมาเห็นไหมมันจะมีตัวละครขึ้นมาแบบนี้ครับก็เราสามารถที่จะอัพเลเวลครับก็เลเวลเนี่ยสามารถอัพได้ตรงนี้เลยกดอัพได้นะครับ กดอัพไปเลยฟึบนี่เห็นไหมเลเวล21นะครับอัพได้ทุกตัวนะมันจะทำให้ตัวละครเรานั้นเก่งขึ้นนะครับเวลาต่อสู้ก็จะได้บอกว่าผ่านด่านไปได้นะครับแล้วก็เนี่ยใส่พวกอาวุธต่างๆนะครับผมเนี่ยกดเข้ามาดูนะครับก็สามารถที่จะกดใส่แบบอัตโนมัติได้เลยสมมุติว่า ตัวละครนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับผมกดถอดออกมาก่อนนะครับก็คือเนี่ยมันจะเป็นจุดแดงๆตรงนี้ครับแล้วก็แค่กดตรงนี้ได้เลยเนี่ยปุ๊บนี่ฮะมันก็จะใส่อัตโนมัติให้แล้วแค่นั้นนะครับแล้วก็มีระบบ EVO ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีระบบแบบว่าอัพดาวได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมาอัพให้ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้แล้วกันนะครับจัดไปเนี่ยฮะต้องใช้แต้มตรงนี้นะครับในการอัพนะจัดไปฮะเวลาอัพเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้ค่าความสามารถคะแนนการโจมตีมันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมเนี่ยจัดไป นี่ครับเพิ่มดาวดูดิ มี skill ใหม่มาด้วยนะครับ นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใส่ไปใส่ item ก่อน แล้วก็อัพด้วยอัพด้วยอัพทุกตัว จะได้เก่งขึ้นนะครับใช้แต้มตรงนี้นะแล้วก็ใช้เงินด้วยนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าในส่วนของการอัปเกรดตัวละครอะไรประมาณนั้นนะครับในส่วนของการ EVO ก็จะต้องใช้พวกเศษชิ้นส่วนอะไรพวกนี้นะครับต้องเล่นไปอีกนะตัวเกมเดี๋ยวมันก็จะสอนเองนะครับเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกมาให้นะครับนะตอนนี้มันยังไม่มีไงส่วนระบบอื่นๆก็เนี่ยฮะมันก็จะมีให้แบบว่าเรากดเข้ามารับของรางวัลนะครับตอนเข้ามาตอนแรกมันจะมีอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปเปิดกาชาดีกว่านะครับมากดเข้ามาตรงนี้ครับ Backstreet ครับผม นี่ฮะก็เปิดกาชาอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ฮะระบบอื่นๆยังมีอีกเยอะเลยนะเห็นไหมปลดล็อกตอนเลเวล50เลเวล24อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีหลายอันที่ยังไม่เปิดนะครับเอามากดเข้ามาตรงนี้ครับนี่ฮะมันจะมีให้เราเปิดอยู่นะครับก็จะเปิดฟรีได้นะครับผมตรงนี้นะจะมีแบบแต้มอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ใช้เพชรในการเปิดได้ด้วยนะครับแต่ว่าเพชรผมยังไม่พอเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ จัดไปโอ้โหสีเขียว ผมว่าโอกาสที่จะได้สีม่วงค่อนข้างยากนะ แล้วก็สีส้มเนี่ย บอกว่าหนักเลยอะนะครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะเกลือนะ เนี่ยเปิดเล่นๆครับ เปิดขำๆเฉยๆนะครับ เอาตรงนี้พวกนี้ไว้ไปย่อยไปอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะมาเปิดสีม่วงนะครับ เพราะว่าสีม่วงผมมีอยู่3ฝาเลยนะครับ ที่จะเปิดได้ ในส่วนของสีเนี้ยผมยังไม่มีนะครับ เปิดไม่ได้นะครับ มากดเปิด10ครั้งทีเดียวเลยนะ จัดไปปึ๊บ มาครับผม มาแล้วครับ1ตัว สีน้ำเงิน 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 สีม่วงมาแล้ว ต้องงี้ดิวะ แน่ จัดไปฮะ จัดไปฮะ ม่วงน่าจะได้ตัวเดียว เรียบร้อยครับ แล้วก็สีเขียวมาอีก2ตัว โอ้โห เนี่ย ถ้าจะเปิดอีกนะครับ ทีนี้ก็จะต้องใช้เพชรนะครับ 2,250 เพชรนะครับ เพชรนี้ก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีมาให้นะฮะ อันนี้เปิดได้ปะ โอ้ เปิดไม่ได้นะครับ ต้องใช้ เนี่ย อันนี้ครับผม ไม่รู้จะได้ยังไงเหมือนกันนะ แต่ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพามาดูในส่วนอื่นๆนะครับ อันนี้ นี่ฮะ สมมติว่าเศษชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ ตัวละครพวกนี้เราไม่ได้ใช้เนาะ สีเขียวอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็สามารถที่จะกดมาทำการบอกว่าแยกย่อยได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยฮะ เราก็จะได้แต้มพวกนี้มานะครับ เอาไว้มาอัพตัวละครเพิ่มเติม เนี่ย แยกย่อยไป เห็นไหมฮะ เราก็จะได้มาแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะ ได้ตัวสีม่วงมาแล้ว1ตัว แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ ให้เราสามารถที่จะลงไปทำการแบบว่า สู้นะครับ เป็นด่านแบบผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ได้ของรางวัลมานะครับ ก็หลายอย่างอยู่นะครับ ด่านนี้ผมลงไปสู้แล้วแบบสู้ไม่ได้สักทีอ่ะ เดี๋ยวลองแล้วกันนะครับ สักรอบหนึ่งนะ ลองดู <laughs> ว่าจะผ่านหรือเปล่านะฮะ ถ้าผ่านนี่ก็ได้ของเยอะเหมือนกันนะ ดูเหมือนจะผ่านนะ แต่พอสักพักนึงเนี่ย เริ่มจะยากนะครับ แต่ว่าผมอัปเกรดตัวละครมาเพิ่มเมื่อกี้เนาะ น่าจะผ่านได้แล้วมั้ง โอ้โห นั่นแหละสวย สวยครับ บอส น่าจะผ่านนะรอบนี้ โอเค ผ่านแล้วฮะ สวยงามครับผม นี่ เนี่ยผ่านแล้วเราก็จะได้ของตามนี้ครับผม มีเศษชิ้นส่วนของตัวละครมาด้วยนะฮะเมื่อกี้ เนี่ยฮะ ผ่านด่านไปเรื่อยเห็นไหม ด่านต่อไปแล้วก็เนี่ย เข้าไปสู้แล้วเราก็จะได้ของรางวัลพวกนี้มานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ มีกิลด์นะครับ ระบบกิลด์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีร้านค้าด้วย นี่ฮะ กดเข้ามาดูครับ เราจะต้องใช้เพชรในการซื้อหรือว่าใช้เงินตรงนี้ในการซื้อได้นะครับผมเนี่ย เงินเรามีแค่นี้นะ แล้วก็ซื้ออื่นๆนะครับ เอาแต้มคะแนนพวกนี้มาแลกนะครับ แต้มเพื่อน แต้มอารีนาอะไรพวกนี้นะฮะ ยังไงก็ค่อยๆสะสมไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นการ คราฟอาวุธนะครับ เราต้องมีแป้นตรงนี้ก่อนนะ ขอเรียกเป็นแป้นแล้วกันนะครับ แป้นอาวุธนะครับผม ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะเนี่ย เอามาคราฟนะครับ ต้องใช้แต้มตรงนี้แล้วก็ใช้เงินด้วยนะฮะ มาจัดไปเนี่ยแต้มด้านบนนะครับ คราฟเลย นี่เป็นอาวุธ โอ้โห สีน้ำเงิน เฮ้ย อ่ะประมาณนี้ครับ ระบบที่มันเปิดนะครับ แล้วก็มี arena นะกดเข้ามาดู arena ก็ไปสู้กับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ มาเดี๋ยวผมลองสู้ให้ดูสักคนหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า อ่ะกดไปเลย ลองดูฮะ คนนี้แล้วกัน มาจัดไป ปึ๊บ Battle ลุยเลยฮะ นี่ครับ อุ้ย สู้ได้ปะวะ เฮ้ย น่าจะได้อยู่มั้ง เฮ้ย เขายิงเราไม่เข้าเว้ย มา สวยงาม สวยงามครับผม จัดไปครับ นี่ นี่แน่ ตูม ตัวละครแต่ละตัวก็จะมี skill ที่โดดเด่นแตกต่างกันนะครับ บางตัวก็คือโจมตีแบบเป็นหมู่คณะเลยอะ เรียบร้อย สวยงาม นี่ ได้แต้มมาแล้วครับ เป็นแต้ม arena นะครับ อันดับแล้วก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น อะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้คือระบบ arena นะครับผม โอเค เรียบร้อย กดออกมาครับผม แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวกดเข้ามาดูที่ ตัวละครนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมได้ตัวละครมาใหม่เนาะ เนี่ยตัวนี้นะฮะ นี่ดูเด้ ต้องทำการอัพซะแล้ว ใส่ของ แล้วก็ทำการอัพครับ อัพเกรดครับผม สีม่วงนะ อัพไปเรื่อยๆ อัพไปเรื่อยๆ หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้โห หมดแล้วเรียบร้อย 32,000 นะครับ ยิ่งถ้าอัพไปเรื่อยนี่ โอเคขึ้นเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวเอามาแทนตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถอดออกอาวุธนะครับ เอามาใส่ให้ตัวนี้ นี่แน่ เรียบร้อย โอเคนะครับ ก็มีตัว มีตัวสีเขียวอยู่นี่ว่า เดี๋ยวทีนี้จะต้องเอาตัวพวกสีน้ำเงินอะไรพวกนี้มาแทนนะครับ เพราะว่าผมได้สีน้ำเงินมาเพิ่มเติมแล้วนะครับ ผมจะได้แบบทีมมันจะได้เก่งขึ้นนะครับผมประมาณนั้น เอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ปึ๊บกดเข้ามาดู เคลมได้เพชรมาเพิ่มครับผม โอเค เรียบร้อย นี่แน่ ได้เพชรเพิ่มเติมแล้วนะครับ อันนี้คือ โอ้ ได้เพชรเยอะกว่าเดิมอีก จัดไป แต่ก็ คือยังไงอ่ะ ยังเปิดไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เนี่ย เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ ของพวกนี้นะฮะ มันจะมีให้เราแบบค่อยๆเก็บไปนะครับ ในส่วนของเพชรนะฮะ แต่ผมก็ยังพาไปเปิดกาชาไม่ได้อยู่ดีอ่ะ กาชาเพิ่มเติมอ่ะนะ โอเค อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ย ดูกระเป๋าดิ กดใช้ได้ ปึ๊บ มันคืออะไร อ๋อ เงิน โอเค EXP อ๋อ เอามาเพิ่ม EXP Hero นั่นเองนะครับผม ประมาณนั้น จัดทีมเพิ่มเติมดิ เอามาแทนสีเขียวเนี่ย ตัวไหนดีอ่ะ ผมว่าแทนสีเขียวดีกว่านะ ต้องเป็นข้างหน้าเอาตัวนี้ มาแทนตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวสีน้ำเงินมาลงครับผมนี่ตัวนี้ จัดไป แล้วก็ตัว ตัวนี้ลงมาแทนนะครับ โอเค confirm โอเคนี่ฮะลงมาแทนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวทำการอัปเกรดก่อนตัวละครที่เพิ่งมาใหม่นะครับก็ตัวที่ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมก็จะทำการแบบถอดอาวุธต่างๆถอดเลย ปึ๊บถอดครับผมถอดถอนนะฮะเดี๋ยวทำการย่อยด้วยนะครับผม นี่เอามาให้ตัวพวกนี้แทน ปึ๊บใส่ไป เห็นไหมฮะใส่ปุ๊บโอ้พลังขึ้นโคตรเยอะ แล้วก็ทำการอัปเกรดอีกเนี่ย อัพไปเลยนี่เนี่ยแต้มเยอะแต้มเยอะ สวย นี่แน่ โอ้ดูพลังดิดูพลังโจมตีนะครับ น่าจะผ่านด่านได้ง่ายๆแล้วนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับผม แจ่มมากนะครับอยากจะ EVO ให้ดูมากเลยแต่ว่า <laughs> คือมัน EVO ไม่ได้นะฮะ เรียบร้อย ประมาณนี้ทีนี้ก็ไปต่อสู้ได้เลยน่าจะต่อสู้แบบได้สบายๆแล้วนะครับอุ้ยได้กล่องนี้มาอีกแล้ว นี่แน่มาอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับจัดไป นี่มีตัวสีม่วงมาแล้วฮะ <laughs> จัดไปเลยเพื่อนนี่แน่ โอ้ชิวๆ ระบบอื่นๆยังมีอีกเยอะเลยนะครับก็ค่อยๆเล่นไปนะผมว่าเล่นแล้วสนุกดีครับเกมนี้ แต่ค่อนข้างที่จะเกลือพอสมควรนะ แจ่มครับเรียบร้อย ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของการเล่นนะครับระบบตัวเกมคร่าวๆที่ผมนำมาให้ดูนะครับ ยังไงก็ใครที่สนใจนะครับผมลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับอันนี้ผมพามาดูอันนี้นิดนึงนะฮะเนี่ยมันจะมีในส่วนของด่านพิเศษอย่างที่ผมบอกไปนะครับอันนี้คือผมผ่านมาแล้วนะแมปที่2แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้แบบทำการไอ้นี่นะครับก็เหมือนจะแบบทำการแลกได้ใช้เพชรในการแลกนะครับอันนี้นะบางด่านก็จะเป็นแบบว่าเข้าไปต่อสู้นะครับเพื่อที่จะเอาของรางวัลมาด่านนี้เป็นการเทรดนะครับเทรดของนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ใช้เพชรในการเทรดเพื่อที่จะเอาอันนี้มานะครับเทรดเลยแล้วกันจัดไปครับผมได้มา5อันนะครับ เอาไว้ไปเปิดสุ่มหาตัวละครนะครับในกาชาอะไรเงี้ยคือมันราคามันถูกกว่านะครับประมาณนั้นนะโอเคก็เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับมีเพื่อนแอดมาด้วยอ่ะกดรับไปนะครับใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับเอาล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีทุกคนจ้ะ